เอาไป เอาไปนะเจ้า
โอ้โห โอ้ตัวใหญ่เลยอ่ะ
แย่งกันอีกแล้ว
อ๋อแย่งกันอีกแล้ว แถวนี้ไม่ค่อยมีคนเอามาให้เลยอ่ะ ปลาเยอะมากฝั่งนี้อุ้ย
โอ้ย
โอ้ ทั้งแผ่นเลยไปเลยแป๊บเดียว
แป๊บเดียวก็หมด
เออแป๊บเดียวก็หมดเลยใกล้หมดแล้ว เอาเลย
เอาเลย
เออระวังนะลูกระวังนะ
ทำ
พี่ตาระวัง พี่ตาระวังนะ จมน้ำป๋อมแปมนะ
แต่
<laughs> จมป๋อมแปมเลยนะ
โอ้
โอ้ทีละแผ่นทีละแผ่นใจเย็นลูก ใจเย็นใจเย็นเอาโยนเลย โอเค อุ้ย อุ้ยน้องระวัง อุ้ยอุ้ยน้องระวังน้องระวัง
พ่อมีหนวดเหมือนพ่อด้วยอ่ะ
<laughs> มีหน่วยเหมือนพ่อด้วย
อันนี้ว่ามา
ระวังระวังใจเย็นใจเย็น อุ้ย หมดแล้ว โอ้ยโอ้โห ตัวใหญ่เลย
มีหางด้วย
ยอดเลยอ่ะ โอ้
ขอหน่อย
โอ้ สามตัวพร้อมกันแผ่นหนึ่ง
โอ้
โอ้ย แย่งกันแล้ว โอ้ หมดแล้ว โอเค
เย้
เวลาเบี่ยงระวังด้วยนะ เดี๋ยวตกน้ำปอมแปมนะ ต้องมี ผู้ปกครองคอยดูนะคะ เราดูซิมันจะกินหมดไหมเนี่ย
นักกา
มีปลาดุกเนาะพ่อเนาะตรงนี้ โอ
ตรง้ พ่อครับตรงนู้นไม่มี
ตัวเบ้อเริ่มเลย
ตรงนู้น แล้วก็มีปลาอันนี้ก็มีปลา
ไปแล้วพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้ว อ่ะ
ตรงนี้
เดี๋ยวมานี่ก่อนมานี่ก่อน มาดูตรงที่เขาปั้นสวยๆงาม
แม่
โอ้โหสวยงามเลยอ่ะ มีเกาะกองทรายอย่าเพิ่งไปทำนะคะ อย่าเพิ่งไปทำนะคะ เรามาดูก่อน เดี๋ยว
ป้า
เขามีให้เล่นอยู่ลูก นี่ มีแคนด้วย
ฮะ
มีแคน
เหมือนในรู้จักปักแพเลยอ่ะ
<laughs> เอามาเดินดูมาเดินดู
เหมือนที่เราเจอเมื่อกี้อ่ะ
ใช่ อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นพานเหรอ
ทาน
เป็นเจดีย์
เจดี
ใช่ เฮ้ยน้อง <laughs> โอ้ย
เฮ้ย น้องคี
โอ้ย
แม่ครับดู
โอ
คืออะไร
้ อันนี้ก็เป็นเจดีย์ มีหลายแบบ
เจดีหมดเลย
ใช่ครับ
แม่มาดูตรงนี้ก่อนเขาแห้งไหม
อือฮึ อ๋อนั่นเล่นได้ลูก เล่นได้
บอกแม่อีกอะมันหายไปไหนเนี่ย
ฮะ
ขอแม่เพชร
เล่นได้ อ๋อบล็อกแม่พิมพ์ไม่มีไง เราไม่ได้เอามา